สวัสดีครับ ก็เป็นคำถามที่มีหลาย ๆ ท่านถามเข้ามานะครับสำหรับใน Civil 3D นะครับ เวลาไปออกหน้างานมานะครับ เวลาไปเก็บในส่วนของ cross section นะครับ แน่นอนว่า ถ้าเราอ่านตามสัญญานะครับว่าจ้างหรือข้อกำหนดต่างๆของ TOR ที่กำหนดออกมา ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าจ้างกำหนดออกมา หรือผู้รับจ้างบอกมาสั่งมา consult สั่งมา แน่นอนทุกคนจะต้องไปเก็บ cross section เพื่อเอามาทำแบบนะครับ ทีนี้ในบริบทของการเอาข้อมูลพวกนี้เข้ามานะครับ แน่นอนว่าเราต้องรู้ในเรื่องของตัวโปรแกรมเอง แล้วก็รู้จักในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ในการเข้ามาช่วยในการเก็บข้อมูลนะครับ ซึ่งมันก็มีคำถามแบบนี้เยอะมากนะครับ ก็คือเวลาไปเก็บข้อมูลมาแล้วใช้กล้อง elevation กล้องระดับนะครับก็คือตั้งจุดกล้องเสร็จปั๊บ ถ่ายระดับ foresight เข้า BM จุดหนึ่งใช่ไหมครับเรียบร้อยเสร็จปั๊บ ก็เริ่มเก็บ cross section โดยเอา staff ไปตั้งตามระยะที่โดนกำหนดไว้ว่าจะเก็บทุกๆ station ทุกๆ 10 เมตร 15 เมตร 20 เมตร อะไรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับ TOR หรือผู้ที่กำหนดขึ้นมานะครับ เก็บเสร็จเรียบร้อยเสร็จปั๊บแต่ย้ายกล้องก็ยิง backsight ใช่ไหมครับ เปลี่ยนตำแหน่งกล้องกลับมายิง foresight แบบนี้แล้วก็เก็บต่อเก็บต่อ แล้วกลับ backsight อะไรแบบนี้ย้ายกล้องต่อนะครับ แน่นอนมันก็จะต้องมีการจดบันทึกนะครับ และการจดบันทึกนั้นก็ต้องจดลง Field Book ซึ่งมันก็จะมีรูปแบบเก็บค่าระดับ center offset ออกมากี่เมตร กี่เมตร สมมุติว่าถ้าเป็นถนนในลักษณะแบบนี้นะครับ เป็น4เลนมีเกาะกลางนี้ เขาก็จะมีระยะในการเก็บนะครับ ว่ากำหนดตามขนาดความกว้างของช่องจราจรนะครับจนไปถึงขอบไหล่ทาง แล้วก็ off จนไปถึงระยะ offset ออกไปของขอบของทาง right of way นะครับ ทั้งซ้ายขวานะครับก็จะโดนกำหนดออกมา ซึ่งรูปแบบตารางก็ถ้าใครไปเก็บมาก็จะเห็นนะครับว่ามันก็จะมี CL center left right R กับ L นะครับ แล้วก็ตามด้วยระยะ offset ไม่ว่าจะเป็น 1 เมตร 2 เมตร 3 เมตรก็ว่ากันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับ format เนาะ ทีนี้เวลาไปเก็บมานะครับ ปัญหาต่อมาก็คือ เนื่องด้วยคุณเลือกใช้อุปกรณ์ที่เป็นในลักษณะของโคตร manual สุดๆเลย มันก็ไม่ใช่อนาล็อกอีกนะครับ และมันก็ไม่ใช่ดิจิตอลอีกนะครับเพราะมันใช้ในลักษณะว่าใช้สายตาเล็งอ่าน staff นะครับ ซึ่งมันไม่เหมือนกับพวกtotal station นะครับ ซึ่ง total station ก็ ทำงานคล้ายกันในการเก็บค่าระดับยิง backsight foresight อะไรแบบนี้นะครับไอตัวแรกผมอธิบายผิดโทษทีมันต้องยิง backsight ก่อนแล้วไป foresight นะครับขอโทษด้วย พอดีผิดพลาดนิดหนึ่งนะครับในกล้องระดับ ทีนี้การทำงานก็คล้ายๆกันก็ยิง backsight ก่อน นะครับแล้วก็เก็บค่าตามด้วย foresight ย้ายกล้องอะไรแบบนี้ก็เก็บ backsight ปุ๊บปุ๊บไปแล้วก็ foresight ส่วนค่าที่ได้มาก็ต้องคำนวณหาค่า HI นะครับ ค่า F อะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งมันก็มีวิธีการคำนวณนะครับ แต่ในกล้อง total มันค่อนข้างจะ เบ็ดเสร็จเรียบร้อยเลยก็คือเราได้ระยะของตัวความสูงของ pole เองความสูงของกล้องเองความสูงของหมุด BM ที่เราไปแปะไว้อะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะโดนจดบันทึกไว้ในรูปแบบของดิจิตอลนะครับก็จะลงในmicro SD card บ้างหรือเสียบพอร์ตเชื่อมต่อเข้ากับโน้ตบุ๊กหรือ PC ที่มีพอร์ตตรงกัน ก็สามารถโหลดข้อมูลได้จากโปรแกรมประจำกล้องนะครับเพื่อเอามาอ่านไม่ว่าจะเป็น dot file SRD หรืออะไรก็แล้วแต่สุดท้ายก็แปลงเป็น text แล้วก็มาใส่ CSV แล้วก็มาเข้า Civil 3D มันง่ายกว่า แต่ในกรณีใหญ่แบบตัวนี้นะครับในคลิปนี้นะครับมันคือ การเอาข้อมูลจาก Field Book ออกมานะครับแล้วจะทำยังไงเพื่อเอามากรอกค่านะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่างานนี้เหนื่อย นะครับสำหรับใครที่ทำงานในลักษณะแบบนี้ นะครับใครที่ทำงานลักษณะแบบนี้ คือมันติดกระดุมเม็ดแรกมันก็ผิดแล้วนะครับมันก็ไม่เชิงว่าผิดหรอกติดกระดุมเม็ดแรกมันถูกอยู่แต่มันเหนื่อยในการไปต่อที่เม็ดที่2หรือเม็ดที่3เม็ดที่4นะครับแต่แน่นอนยอมเหนื่อยครั้งแรกนะครับ มันอาจจะดีกว่า แต่มันก็แย่เหมือนกันนะครับเพราะว่าสมมุติว่าถ้าโอเคถนนสั้นๆ1 2 3 กิโลเนี่ยมันคงมีไม่เยอะ แต่ลองนึกภาพดูนะครับเจอ40กิโล50กิโลขึ้นไปหรือแค่10กิโลขึ้นไปเนี่ยผมก็ว่าเหนื่อยแล้วยิ่งมาซอย station ให้เหลือ สั้นลงถี่เข้าถี่เข้าแบบนี้นะครับแต่ทีนี้ไม่เป็นไร ในเรื่องนั้นเรา เข้าใจผมเข้าใจนะครับเพราะว่ามันโดน fix จาก ในเรื่องของสัญญา ในเรื่องของที่ปรึกษาอะไรแบบนี้แต่ เราก็ควรมี ความคิดสร้างสรรค์นิดนึงนะครับโอเคเราอาจจะใช้อุปกรณ์ตัวอื่นเก็บแทนก็ได้จะเป็น RTK จะเป็น Total Station ก็ได้นะครับแต่ว่าเวลามาสอบดูเวลาอะไรเราก็ใช้ elevation ไอ้กล้องระดับมาสอบดูก็ได้นะครับ แต่เพื่อให้มัน เป็นไปตาม กาลสมัยที่มัน มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับมันก็ต้องปรับตัวนะครับ ทีนี้มาเข้าเรื่องกันนะครับทีนี้เมื่อเราไปเก็บ Field Book มานะครับแล้วเราต้องการกรอก point ทุก point ลงไปเดี๋ยวมันจะมีวิธียังไง นะครับผมคิดมาหลายวิธีแล้วนะครับ วิธีที่ work ที่สุดนะครับ เอาแบบ work ที่สุดเลยแบบ ดูแล้ว มีประสิทธิภาพที่สุด ลดระยะเวลาในการทำ point ได้ดีที่สุด แต่เสียเวลากรอก point นิดนึงนะครับ อาจจะมี การ human error ด้วยนะครับ ในช่วงที่เรากรอกนะครับแต่มาดูวิธีทำก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเตรียมนะครับหนึ่งตัวแบบของถนนออกมา ให้เรียบร้อยนะครับ แน่นอนถ้ามันมี existing surface มันไม่มีปัญหาอะไร เพราะมันมีวิธีการ สร้าง point แบบนี้อยู่ แล้วก็ให้มัน ลงไปที่ existing โดยตรงก็ได้นะครับ มันจะมีคำสั่งอยู่นะครับ แต่ทีนี้ในกรณีที่เป็น field book มานะครับ เป็น field book มาแล้ว field book มันก็จะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ทราบ ค่า xy นะครับ หรือค่า ne นะครับ ค่าพิกัดนั่นเอง เราไม่ทราบค่าพิกัดในการ off ออกมาในแต่ละ station นะครับ ซึ่งเราไม่รู้เลย นะครับเรารู้แค่ว่าเวลาเราสร้าง alignment สมมุตินะครับ เดี๋ยวผมขอทวนเป็นคำสั่ง alignment ก่อน create object alignment ปุ๊บไป ดูซิลูกศรไปทางไหนนะครับ ลูกศรน่าจะชี้ขึ้นนะครับตัวนี้ หรือเปล่า นะครับแบบนี้เอาเป็น road A แล้วกันนะครับ ไซส์1 ปึ๊บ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 ไม่ต้อง erase นะครับ เสร็จปุ๊บมา แบบนี้ ผมก็จะมากำหนด stay ตัวนี้ สมมุตินะครับเขาให้เราเก็บทุกๆ 25 เมตร ผมก็จะ set stay ขึ้นมา แบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นละ ทีนี้นะครับ สมมุติให้เก็บทุกๆ 25 เมตรนี่ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ไม่เหนื่อยนะครับ ก็เดินไป 25 เมตร ก็วัดไปใช้ ล้อวัดหรือจะใช้เทคนิคของการอ่านสายใยบนสายใยล่างอ่านค่าระยะแบบนี้คูณ100นะครับบน ลบล่างคูณ100นะครับ ค่าระยะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็จะได้ค่าระยะออกมานะครับ แต่มันก็มีวิธีโกงกันอยู่นะครับ มันก็ไม่เชิงว่าโกงหรอกอ่านบนอ่านกลาง แล้วก็เอา ค่าความ ห่างที่มันเป็นค่าคงที่เวลาเราอ่านไปก่อค่าสายใยล่างนะครับ แต่อย่าหาทำนะครับ เดี๋ยวโดนจวดเอา ทีนี้นะครับ สมมุติมันให้เก็บทุกๆ 25 เมตร เราก็ต้องเก็บแบบนี้แบบนี้ไปใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ปัญหาต่อมาคือเราไม่รู้ว่า เวลาเรา ตั้ง staff นะครับ มันจะ ต้องขนานกับเส้นไหม หรือตั้งฉากกับเส้นตัวนี้ไหม เพราะว่าอย่าลืมว่านะครับ ถ้าผม offset ในส่วนของ alignment ตัวนี้ออกไปนะครับ เราจะเห็นอะไรที่มันชัดเจนมากกว่านั้น อย่างเช่น ผม offset alignment ออกไปอย่างนี้นะครับ from end กับ start เลย offset ออกไป 3.5 นะครับ แบบนี้ นะครับ ปึ๊บออกไปเนี่ย อันนี้คือ ตัว tick นะครับ ผมจะเซตไว้ให้มันเหมือนกัน เราจะได้เห็นว่ามัน ระยะมันอยู่ตรงไหนนะครับ ตัวนี้ผมจะปรับระยะให้เป็น 25 นะครับ ให้มันสร้างทุกๆ25 เมตรปึ๊บไป เวลาเข้าโค้งนะครับ แน่นอนนี่เลย ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะครับ แน่นอนเราเก็บแบบนี้ นะครับ แนวการเก็บส่วนใหญ่นะครับ ไปแบบนี้นะครับ ถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดนะครับในมุม มองผมมันก็ไม่ได้ผิดนะครับ แต่บางทีถ้ามันมี ในเรื่องของการเช็คปริมาณหรืออะไรพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ในเรื่องที่มันละเอียดอ่อนมากกว่าเดิมนี่นะครับ เนี่ยแบบนี้เนี่ย นะครับ มันก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับ เพราะว่า <coughs> ด้วยการที่ว่าหนึ่ง เวลามันตัด section ในตัว Civil 3D นะครับ มันจะ ขนานแบบนี้ก็จริงนะครับ แต่เวลาเราเก็บมาเนี่ย บางทีมันไม่ได้ขนานแบบนี้นะครับ มันไม่ได้ตั้งฉากกับแนวแบบนี้ไป แน่นอนผมเคยเห็นวิธีการเก็บแม้แต่จาก total เอง มันก็ไม่ได้ตรงแบบนี้นะครับ มันก็จะเป๋ซ้ายเป๋ขวาเป๋ซ้าย ขึ้นบนขึ้นล่างขึ้นบนขึ้นล่างไปนะครับ แต่เวลา surface มันโดนสร้างขึ้นมานะครับ surface มันจะสร้างแบบตาม point ตาม point ไปเป็นสามเหลี่ยม อันนี้ก็จะเป็น ต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ใช้โปรแกรมทำงานนะครับในการทำ Data ขึ้นมานะครับแต่แน่นอนอันนี้ผมเตือนไว้เฉยๆนะครับ ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันถูกหรือมันผิดแต่เตือนไว้ก่อนนะครับว่าเฮ้ยเวลามันทำจริงๆเนี่ยขอบ alignment ที่อยู่วงนอกกับวงในนะครับกับ center เนี่ยระยะ ที่เราคิดเนี่ยมันไม่ได้ตรงกันแบบนี้นะครับ ต้องดูแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้นะครับโอเค ตรงนี้น่าจะเข้าใจนะครับ เพราะว่าด้วยระยะ ถ้าเราใช้ตัว center นะครับ และขอบนอกกับขอบในระยะจบมันจะไม่เท่ากัน นะครับ เพราะว่าดูแค่2บวก0 7 2ไอ้75เนี่ยก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปอันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับ แต่ทีนี้นะครับเราจะมาดูในส่วนที่เป็น จุดประสงค์หลักของวันนี้กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อะไรที่ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ลบไปก่อนนะมันเปิดทีหลังได้นะครับ พวกไอ้สีเขียวๆพวกนี้เนี่ยนะครับ พวกงานดีไซน์นะครับพวก BP อะไรพวกนี้นะครับ เราจะมาทำ ข้อมูลจาก Field Book ให้มันเอาเข้ามานะครับ นะต้องทำยังไง ลำดับแรกนะครับ <coughs> ถ้าเรารู้ว่าจุดสตาร์ทของเราอยู่ตรงไหนนะครับ ผมแนะนำให้สร้างลายขึ้นมาก่อนหนึ่งเส้นแบบนี้นะครับ เราจะใช้วิธีสามัญประจำบ้านง่ายๆเลยไม่ได้ลึกลับซับซ้อนอะไรไม่ได้ใช้อะไรที่แบบ ยุ่งยากมากมายนะครับเมื่อสร้างเส้นเสร็จนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือเลือกเส้นนะครับ ใช้คำสั่ง array ที่เป็น path array นะครับแล้วก็เลือกในส่วนของ curve ที่เราต้องการวิ่งนะครับ แบบนี้แต่ทีนี้นะครับด้วยการที่ว่า ผมสร้างไอ้เส้น alignment ครอบกันอยู่นะครับ ผมจะต้องลบมันทิ้งก่อนนะครับ แบบนี้นะครับลบไปทิ้งก่อนนะครับ ใช้ array เหมือนเดิมเลือก path curve ปุ๊บเสร็จปั๊บเราก็จะได้เส้นนี้ขึ้นมานะครับจากนั้นก็ space bar ไปหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาปรับนะครับ ทีนี้การปรับนะครับเราก็จะมาปรับว่า spacing นะครับสมมติกำหนดให้ทุก25 เมตรปุ๊บเราก็มาดู แบบนี้ นะครับ align item นะครับมันก็จะบิดไปตามนี้เลยนะครับ แต่ประเด็นน่ะ ปัญหาก็คือตรงโค้งนี่แหละเพราะเราไม่ได้เก็บแบบ เหมือนที่ผมว่านะครับแต่มันก็จะเป็นอีกแบบนึงเนาะนะครับอันนี้ก็จะ ขนานไปกับ alignment ไปนะครับตั้งฉากกับ alignment ไปพูดผิด ทีนี้ถ้าเสร็จตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเสร็จปั๊บทำยังไงต่อนะครับผมก็จะมาสร้าง อะไรก็แล้วแต่ที่จะเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมอะไรสร้างได้หมดนะครับ เอารัศมีสัก20 เซนนะครับแล้วก็ใช้คำสั่งบล็อกนะครับแบบนี้ pick point นะครับเลือก center มันนะครับผมจะตั้งใหม่ว่าเป็น point แล้วกันนะครับจะได้ไม่สับสน กดโอเคไป เสร็จปั๊บนะครับกด copy นะครับก็ CO ธรรมดานะครับสำหรับใน CAD แล้วก็ space bar ไป เอามาวางนะครับตรงที่มัน intersect กัน พยายามเปิดคำสั่งไอตัว intersection ด้วยนะครับในเรื่องของการเลือกนะครับ สังเกตว่ามัน จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะเลือก บล็อกขึ้นมาแบบนี้ ผมก็จะ array อีกรอบหนึ่งนะครับผมจะเลือกเส้นนี้เหมือนเดิม ปึ๊บมาแล้วนะครับ กลับไปเลือกที่ array ในกลุ่มนี้นะครับก็ปรับใหม่เป็น25เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะเห็นมัน copy กันไป นะครับ วิ่งผ่านแบบนี้กันไป แล้วทำอย่างไรต่อนะครับ ทีนี้ตัวนี้มันเป็น array path นะครับ ผมต้องระเบิด array ออกนะครับ ก็ใช้คำสั่ง explode นะครับ explode ออกไป ทีนี้มันจะมีอยู่คำสั่งหนึ่งนะครับสำหรับการสร้าง point นะครับมันจะมีคำสั่ง point ตัวนี้ มันจะมี convert นะครับ create COGO point from corridor create box from COGO point นะครับ create box at the location specific point location อะไรแบบนี้นะครับ สมมุติผมกดในส่วนนี้ขึ้นมาปุ๊บ no COGO point อันนี้ไม่ใช่นะครับจำผิดจะต้องเป็น convert นะครับ AutoCAD point ปุ๊บ เลือกมา มันก็จะเจอ point ตามนี้นะครับ ผมก็จะ space bar หนึ่งครั้งนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ point มาหรือยังนะครับปึ๊บปึ๊บ ยังไม่โผล่มานะครับเดี๋ยวเปิด tool ก่อนนะครับอาจจะต้องใช้ soft deck นะครับ ผมอาจจะจำคำสั่งผิด ได้ละนะครับจำคำสั่งผิดนะครับ ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งรู้สึกว่ามันจะเป็นของไออะไรวะ Autodesk Land นะครับถ้าเป็นตัวนี้นะครับ มันจะเป็น Autodesk Land Soft Deck Point Box นะครับ ใช้ตัวนี้ เราก็จะได้ point ชุดนี้ขึ้นมานะครับ แล้วทีนี้ทำยังไงต่อ กรอกข้อมูลอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีวิธีอื่นแล้วนะครับ จบแค่ตรงนี้นะครับ ก็ต้องมาเริ่มเซตเลยว่าเก็บแบบไหนเก็บยังไงที่ระยะ offset เท่าไหร่ ซึ่งมันต้องเซตให้เรียบร้อยนะครับต้อง offset เส้นออกมาให้เรียบร้อยแล้วมาเซตในส่วนของ point เวลากรอกนะครับ อย่างเช่น point elevation มันต้องมีคนช่วย 1 คนนะครับ ถ้าจะให้เร็วทำคนเดียวก็ได้นะครับ ถ้าไหวนะครับ แต่ทีนี้นะครับ มันก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการ export ออกไปนะครับ อย่าง export point ตัวนี้ออกไปนะครับ มันก็จะมี property ตัวนี้ แต่ปัญหาของการ export point นะครับ ก็คือจะรู้ได้ยังไงว่า point ตัวที่ 1 2 3 4 5 เนี่ยนะครับ มันอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือตัวประเด็นสำคัญนะครับแต่ถ้าจะกรอกก็อย่างนี้ก็ได้นะครับ กดปุ๊บแล้วก็มากรอกสมมติตัวนี้ 2 เมตรเนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น 2.1 อะไรแบบนี้ แบบนี้นะครับไป ต้อง เป็นมนุษย์ ต้องเป็นคนที่สุดยอดมากๆนะครับ ลองไปทำดูนะครับ ไม่มีวิธีอื่นแล้วนะครับ แต่ถ้าอยาก save เวลานะครับ เพราะว่า point พวกนี้นะครับ จากที่ดูนะครับ ระยะแค่ 2 กิโลนี่นะครับ มันจะมี point ทั้งหมด 1021 point นะครับ แล้วการคลิกของเราเนี่ย คลิกที่ 1ปุ๊บ คลิกที่ 2 กรอก enter 3 นะครับ กด escape 4 5 5 ครั้งก็คูณไปนะครับ เอาประมาณ 6 ครั้งนะครับ ต้องมีการคลิก รวมกับ enter ทั้งหมด 6,000 กว่ารอบนะครับ 6,000 กว่าครั้ง นะครับ ก็ลอง optimize ตัวเองดูนะครับ ว่า คุ้มค่าไหมนะครับ แต่มันก็เป็นวิธีเดียวที่มีอยู่ นะครับ แต่ถ้าไปเก็บด้วย total มาเดี๋ยวผมไม่ว่าอะไรเลยนะครับ มันเป็นอะไรที่ ดีกว่านะครับ แต่ถ้ามาเป็นแบบในลักษณะแบบนี้นี่แน่นอนต้องทำแบบนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ อันนี้คือ วิธีการแก้ปัญหานะครับ ไม่ใช่เทคนิคเลย อันนี้เป็นวิธีการแก้ปัญหา นะครับ ก็ลองเอาไป ปรับใช้ดูนะครับ ถ้า ได้เห็นและลองทำดูแล้วจะรู้สึกเลยว่า เอ้ยทำไม เราไม่ทำแบบนี้วะ ทำไมเราไม่ใช้เครื่องมือแบบนี้วะ อะไรแบบนี้ ต้องคุยกันนะครับ ต้องคุยกัน ต้องประสานงานคุยกันนะครับ ทุกอย่างคุยกันได้ นะครับ ออก internal memo external memo คุยกันก็ได้นะครับ เพราะบางทีเครื่องมือนะครับ มันก็ใช้ได้ตามที่มันทำได้ แต่เวลามาทำข้อมูลนะครับ มันไม่สามารถมาทำอะไรแบบให้มันถูกต้องได้นะครับ ถ้าว่ามีเรื่องของค่าพิกัดเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ มันก็จะเป็นปัญหา นะครับ เพราะว่าอย่างเช่น ถ้าเรามากรอกสมมุติแบบกรอกแบบนี้แล้วมันเก็บมาไม่ตรงกันอย่างนี้ เวลาไปเช็คกับทีนี้อ้าว สมมุติว่า ผมมาวัดตรงนี้นะครับ ได้สัก 1.419 แต่ไปหน้างานจริง ไอ้ 1.419 มันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ มันอาจจะขยับมาด้านนี้ก็ได้ หรือมันจะขยับด้านนี้เนี่ย แต่ก็เข้าใจบริบทของ existing ของถนนเดิมแน่นอนมันคงไม่ทรุดอะไรถึงมากมายขนาดนั้น อาจจะอยู่ในไล่ๆใกล้เคียงกันอะไรแบบนี้ แต่ว่า มันก็เราก็ต้องมองในเรื่องของความถูกต้องแม่นยำมองในเรื่องของ อะไรที่มันแบบ จะได้ไม่ต้องมาเป็นผลกระทบของตัวเองนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับ ผมคิดว่า วิธีนี้น่าจะช่วยแก้ปัญหาได้เยอะอยู่นะครับ ลองดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้